สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้พยาบาลใส่ใจจะพามาดูขั้นตอนการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะว่ามีขั้นตอนในการปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่คุณหมอพิจารณาในการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกแล้วนะคะเราจะมีใบนัดอย่างนี้นะคะ เราจะมายื่นให้แผนกที่ห้องแผนกเอ็กซเรย์นะคะเพื่อเป็นการแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบนะคะว่าเรามาแล้วค่ะ ขั้นตอนในการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะซึ่งขั้นตอนในการปฏิบัติตัวปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราสามารถรับประทานอาหารและยาได้ตามปกติเลยค่ะ ข้อที่2นะคะหากเราใส่เครื่องประดับมาไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอนาฬิกาหรือแหวนนะคะควรถอดออกให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่3ค่ะเจ้าหน้าที่ที่ห้องเอ็กซเรย์นะคะจะมีชุดให้เราเปลี่ยนนะคะเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตามที่ห้องเอ็กซเรย์จัดให้ค่ะ ข้อ4ค่ะหากเราใส่โลหะในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าข้อสะโพกนะคะหรือว่าเหล็กส่วนต่างๆของร่างกายต้องแจ้งให้คุณหมอเจ้าของไข้รับทราบด้วยค่ะ เมื่อเราเข้าไปในห้องเอ็กซเรย์นะคะจะมีเตียงนอนให้เราค่ะเจ้าหน้าที่จะจัดท่าที่เหมาะสมให้กับเรานะคะเพื่อสำหรับการตรวจค่ะจะใช้เวลาในการเอ็กซเรย์ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
นะคะ น้ำหนักเลยค่ะ ขยับลงล่างนะคะ นิดนึงนิดนึงพอพอพอค่ะ เดี๋ยวจะตรวจแล้วนะคะ ตอนตรวจจะมีเสียงดังกว่านี้หน่อยนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ